อวัยวะส่วนไหนไม่มีอยู่ในตัวคุณ
สมอง
สมอง
สมองสมอง
เป็นไงครับน้องๆพี่เก่งหรือเปล่าคลิปต่อไป
อวัยวะส่วนใดไม่มีอยู่ในตัวคุณคิดเหมือนพี่เป็ดอะครับก็คือคิดตรงกันนะครับแล้วก็ไม่น่าจะคิดแค่ตรงกันแค่สองคนน่าจะคิดตรงกันทุกคนนะครับน้องๆเข้าใจไหมครับ สมองไหม ครับน้องๆครับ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 ดูสวย สวัสดีครับผมบีนะครับ เราไปได้ วันนี้นะคะทุกคนบีจะมาทำคลิปดูคลิปตลกอีกแล้วนะคะทุกคนก็รอบนี้จะมาทำ react ของอนันต์เป็ดละกันนะคะก็บีจะมาทำคลิปดูคลิปตลกแต่ว่าเป็นคลิปแบบว่าเป็ดจะไม่ขำนะคะบีก็จะไม่ขำเหมือนกันนะคะก็มาดูกันนะคะว่าพี่เป็ดกับบีเฟียใครจะเหนือกว่ากันนะคะน้องๆใครจะขำก่อนกันไปกันเลย
โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีสวีดัสพี่น้องชาวไทยแล้วก็สวัสดีเด็กๆจิ๋วๆทั้งหลายที่ใกล้จะเปิดเทอมกันแล้วทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับ
เขารอนะ
ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการเป็ดจะไม่ขำ EP ที่ 94 และ EP นี้คลิปแรกนะครับผมจากน้องนนทวัฒน์สกเล็ตเหรอดูหน่อยครับเป็ดจัดไปครับชื่อคลิปว่าชื่ออะไรกันครับเนี่ยโอ้ฟูฟวยเฮ้ยไอ้นี่ก็เจาะไม่พักเลยไอ้แม่ย้อย
สักเล็ด
So, where are you from? Where are from? Yes.
อ๋อเขาถามครับทุกคนเขาถามว่า
So, where are you from?
โอ้ where you from
Where are from?
เขาถามว่ามาจากไหน
Yes. I'm from Edo State.
แปลไม่ออก
Edo State. Okay.
ที่ไหนนะ
Edo State. Edo State.
อะไรโดสเตทโดสเตทไม่รู้ครับทุกคน
I don't understand don't understand
ชื่ออะไร
Yes.
ชื่อผมน่ะเหรอ
My name na Oguvue Enyetuenwe Ugwemugwem Osas. Pardon? Come again. Oguvue Enyetuenwe
เอ้ย
Ugwemugwem Osas.
ชื่ออะไรวะ
What?
จากน้องเลิฟอารีนะครับวัยรุ่นนักธนูเหรอวัยรุ่นอาเชอร์เหรอคลิปนี้นะครับแฮชแท็กเจอกูหน่อยแฮชแท็กลุงตู่ เจอกูหน่อยไปดูกันลุงตู่ เย้เก้ นักธนู
ยักษ์โลกสวนก็
ไอสัตว์ กูมัดผมก่อนกูรำคาญมาไม่รำคาญแล้วอีกรอบยิงยักษ์หลบเลยนะ
ยักษ์โลกสวนก็ แตก
ยิงยัก ยิงยักษ์หลบ แต่ เฮ้ยผมชอบคลิปนี้นี่คอมเมนต์ครับ
ไม่ถามอ่ะทุกคน ก็แค่อมยิ้มมากับน้องๆแต่พี่เป็ดก็คือขำกระจายอะครับก็พี่เฟียมันแบบว่าเทพอะครับครับ
สกินใหม่ย้อน
<laughs> สกินใหม่ยอน
สกินใหม่ยก ถ้าเอา
เสียงหัวเราะพี่เขาอะ
skin นี้ไปทำนะผมคนหนึ่งที่ซื้อครับจะไปให้คนอื่นฆ่า จะได้ครับ สูงครับนี่ครับทุกคนอุ้ยครั้งนี้ได้สีนี่ครับสีออกเขียวๆครับรสลูกแพรครับหรือรสแบบขี้มูกครับ น้ำไม่ใช่รสขี้มูกครับรสขี้ดิน คลิปต่อไปครับจากน้องพีนะครับส่งครั้งแรกครับดูหน่อยครับพี่เป็ดจัดไปอ๋อนี่ดีเจวิวครับทำไมยังไม่มีสักทีนะ
ค่ะเหรอ
ไม่ได้เจ็บเพราะเธอไปมีใคร แต่มันเจ็บตรงที่ใจยังไม่มีเธอ
ไม่ได้เจ็บเพราะเธอไปมีใครแต่มันเจ็บตรงที่ใจมันไม่มีเธอว้ายทำไมกูฟังงงวะอ่ะคลิปต่อไปครับจาก
เดี๋ยวเพิ่งพี่เป็ดบอกว่าทำไมกูฟังแล้วกูงงวะพี่เป็ดไม่ได้งงคนเดียวกูก็งงครับ มันต้องพูดว่าไม่ได้เจ็บที่เธอไปมีใครแต่เจ็บตรงที่ใจเธอไม่มีเราป่ะใช่ป่ะใช่ไหมครับน้องๆ
น้องออมสินสสินะครับนับจากนี้อีกพันปีพวกเจ้าก็จะไม่มีวันลืมชื่อของข้านี่มันลุงพลนี่
นับจากนี้อีกพันปี พวกเจ้าก็จะไม่มีวันลืมชื่อของข้า
กินอ้อยนะ
ข้าคือเทพเจ้าวานอน หงอ คง
พี่เป็ดขำอะไรอะครับน้องๆไม่เห็นขำเลยมันไม่เห็นขำเลยอะครับ
อีกพันปี พวกเจ้าก็จะไม่มีวันลืมชื่อของข้า ข้าคือเทพเจ้าวานอน ซุน หงอ คง
นี่มันซุนหงอคงนะบ้านกกอก แป๊บนึงครับผมไม่ไหวผมไม่ไหว
ซึ่งออกคงน้ำมันกอก
ผมไม่กระบอกอันนี้คือคลิปที่ตลกที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาเลยครับขออ่านคอมเมนต์หน่อยกดไลค์เยอะมากครับ140,000คนดู2.3 ล้านครับคลิปนี้ข้าคือซุนหงอพลผู้กล้าแห่งภูเขาเหล็กไฟ และ
คือพี่เป็ดเขาขำแบบว่าเขาขำแรงอะแล้วมันจะขำตรงที่เขาขำเนี่ยทุกคนเข้าใจปะ
รอฝรั่งครับจากมหาหลักฐานมาพักกัน กินอ้อยแล้วส่งพลัง เรานี่ครับทุกคน นี่ครับเป็นสีส้มนะครับสีส้มมีอะไรวะกล้วยกับปลาตาย เฮ้ยเป็นรสอร่อยรสเป็นสมูทตี้ครับ ขอแอคหน่อยนะครับได้รสดีคนมันลงดีครับน้องๆอันนี้เสริมนิดนึงนะครับคือตอนเนี้ยกระแสข่าวลุงพลเนี่ยค่อนข้างแรงครับแบบทำนู่นทำนี่ล่าสุดมีอะไรอะล่าสุดไปร้องเพลงใช่ไหมในสถานีตำรวจอะไรเนี่ยก็เสพข่าวเนี่ยเสพได้ครับแต่ว่าอยากให้เลือกเสพข่าวที่สำคัญสำคัญก่อนละกันนะครับอย่างเช่นรัฐบาลกู้เงินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบไปโฟกัสอะไรที่แบบสำคัญสำคัญก่อนละกันส่วนลุงพลเนี่ยก็ขำๆพอละกันคลิปต่อไปครับจากน้องพลอย SP นะครับส่งครั้งแรกเลยที่ไปได้ดูจัดไปครับถ่ายรูปครับ
เอาคลิปนี้เคยเห็นเหรอ
เดี๋ยวเอ้ย ทุกคนครับเห็นคนนี้ไหมเหมือนตรงเนี้ยเขาก็ตกน้ำแล้วดูดิเห็นปะ
เขาตกจริง ไม่เห็น
คุณคือตากล้องอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับคลิปต่อไปครับจากน้องจันทนายกดีนะครับรักพี่เป็ดนะคะอวัยวะส่วนไหนไม่มีในตัวคุณ
ไม่เห็นนะข้างหลังว่าตกนะแต่น่าจะตก
อวัยวะส่วนไหนไม่มีอยู่ในตัวคุณ
เออกูรู้แล้ว
เพื่อแจ็คพอตแตก
สมอง
ผมรู้คำตอบแล้ว สมอง
สมองสมอง
เป็นไงครับน้องๆพี่เก่งหรือเปล่าคลิปต่อไป
อวัยวะส่วนใดไม่มีอยู่ในตัวคุณคิดเหมือนพี่เป็ดอะครับก็คือคิดตรงกันนะครับแล้วก็ไม่น่าจะคิดแค่ตรงกันแค่สองคนน่าจะคิดตรงกันทุกคนนะครับน้องๆเข้าใจไหมครับ สมองไหม ครับน้องๆครับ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 สวยไปดีกว่าไป
ครับจากน้องบาคาร่าค่าลีนะครับโอ้ชื่ออย่างนี้แม่งผมมีนามว่าเยเกอร์เบเกอรี่นักประดิษฐ์อุปกรณ์ไปดาวอังคารเอเลนเยเกอร์อ๋อคนนี้ไง เชียเก้ เฮ้ยคนนี้เขาดังนะคนนี้ดังใน TikTok นะ คนนี้เขาดังใน TikTok นะเขาดังมาจากคลิปอะไรนะที่แบบโดนจับว่าโดนจับที่แบบกำลังทำอุปกรณ์แบบยาเสพติดใช่ปะอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันว่าแบบคลิปที่ดังๆใน TikTok อ่ะมันคือเขาทำอะไรอยู่คลิปต่อไปครับจากบิ๊กขอหน่อยนะครับจัดไปครับนี่มันจังหวะนรกชัดๆขมคอในแสบ
ไม่รู้
ตกปลาแล้วขมคอ อุ้ย
หลุดเลยเฮียมึงตดอ่ะ ตกใจอ่ะ
ได้ปลา
วิวคิดว่าแบบเป็นเสียงปลาหลุดแต่ที่ไหนได้เป็นเสียงตดค่ะทุกคน <laughs> โอ้กูจะรั่ว
ตกใจเลยแอบตด <laughs> โอเค ก็คงมันตกใจอะครับเลยเผลอตดแต่จริงผมเคยนะอย่างเงี้ยเล่านิดนึงนะเล่านิดนึงตอนแบบเรียนจบใหม่ๆอะไรเงี้ยผมไปกินข้าวกับผู้หญิงผมไม่ตั้งใจครับมีใครเคยก็แบบนั่งอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบขยับแล้วแบบเผลอตดแล้วเสียงออกมาแล้วดังด้วยแบบมีเสียงแบบปุ๊ดอะแล้วผมทำไงรู้ป่ะผมก็ตีเนียนครับทำเหมือนแบบเราขยับตัวในเก้าอี้อะมันจะมีเสียงแบบฟึดฟึดฟึดอะพอเหมือนแบบไม่ใช่เสียงตดอะ200
ตด
คิวครับน้องๆอ่ะจัดไปครับอุ้ยครั้งนี้ได้สีดำครับทุกคนนี่สีดำนะครับจะเป็นรสข้าวครับหรือไม่ก็รสสกัง ดูดีได้ไม่นานคนเห็นกูมึงมีรสอร่อยจริงปะเนี่ยทำไมกูได้น้อยจังหวะคลิปต่อไปครับจากน้องในเอ็มทอปปีดอมนะครับ
กูสองคนจะไม่ขำ
ห้ามขำไม่ขำ เย็ดแม่ เฮ้ยผมเข้าใจนะผมเข้าใจ feel นี้นะ
บีก็เข้าใจเหมือนกันไม่รู้ว่าพี่เป็ดเข้าใจยังไงแต่ว่าบีอะเข้าใจตรงที่บีก็เคยเป็นมันมีเรื่องที่เราพูดกันแล้วมันขำค้างอยู่แล้วเราก็มองหน้าคนที่เราพูดเรื่องขำค้างไว้ไม่ได้อย่างสมมติว่าบีพูดกับน้องใช่ป่ะแล้วบีก็ไม่สามารถมองหน้าน้องได้เลยเว้ยแค่หันหน้ามาเจอกันก็คือขำแล้วอะไรเงี้ยแบบมันเป็นขำค้างอะ
ผมเข้าใจนะคือผมเคยเป็นเว้ยคือแบบคนเราแม่งแปลกเว้ยทุกคนเวลาแบบอั้นขำอ่ะมันจะขำแต่ถ้าเราแบบอยากขำอ่ะมันจะไม่ขำเว้ยมีใครเป็นปะคือลองเล่นกับเพื่อนได้ครับแบบอั้นขำกันอ่ะแม่งจะขำกูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรคลิปต่อไปครับจากน้องน้ำพึ่งนะครับส่งครั้งแรกฮะนี่มันอัจฉริยะด้านดนตรี หลับอยู่เหรอ อันนี้คือดนตรีใช่ไหมที่ใส่ปากอ่ะแล้วก็จะเป็นเพลง เฮ้ยจริงเหรอ
เขาโกนแหละ
จริงปะเนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ยหรือจริงวะกูเชื่อได้ปะเนี่ยมันมาจาก TikTok อะ TikTok มันเชื่อถือไม่ค่อยได้อะจริงๆอะผมโดน TikTok หลอกพอๆกับโดนผู้หญิงหลอกอะพอๆกันเลยเอาจริงพี่จอมขวัญปะ
รัฐบาลที่ดีที่สุดคือรัฐบาลอะไรคะ
รัฐบาลที่ดีที่สุดคือรัฐบาลอะไร
รัฐบาลที่ดีที่สุด
ไม่ใช่รัฐบาลมึงอะ
ก็รัฐบาลที่
<laughs> พูดได้ไงไอ้สัสเล่นมุกหรือเปล่าเช็คก่อน วันนี้วันที่1 เมษายนหรือเปล่า April Fool Day ไหมเขากล้าพูดมาได้ไงครับน้องๆเอาจริงบอกผมว่าพรุ่งนี้หิมะจะตกกูยังเชื่อมากกว่านี้เลยครับไอ้แม่ย้อย
ก็จริงนะคะพูดว่าหิมะจะตกมันยังน่าเชื่อกว่า เห็นกันอยู่บีไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีแต่ว่าก็เห็นกันอยู่นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนจบแล้วนะคะกับการดูคลิปตลกก็มีหลุดขำไปบ้างสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะและที่สำคัญกดกระดิ่งกิ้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 ง ให้บีด้วยนะคะลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า